このランタンの後に続いてください。
来光よ、闇を存分。これが最後のチャンスです。言い残すことはありませんか？狙いは変異無法。
光よ、敵を打ち破れ。スパーク。
โอเค ได้แล้วทุกคน อุ้ยแต่ว่ากระเบื้องสีเหลืองตรงนี้มันไม่มีดิ
最後の一撃。正義降臨。誰も逃がさない。
เท่ากับว่าเราต้องมาหยุดตรงเนี้ยไกลไปปะ
始めて雲を貫く雷。
ช็อตมัน อยากให้มันสลับไปช็อตไอตัวนู้นจังเลยเนาะ หรือถ้าเราเดินแค่นี้สามไม่น่าตาย
ランタンはついています。ランタンの光の下で。
<laughs> ดูแล้วไม่น่าตาย ไหนมันอยู่ตรงไหนนะ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย มันไกลไปอ่ะผมว่า
光よ、敵を打ち破れ。
ดูว่าจะตายปะ
フラッシュ。
ไม่ตายครับ
最後の一撃。
อ้าวตายป่ะ โอเค เราจะสบายขึ้นมานิดนึงนะครับ หนีไม่ได้แล้วทีเนี้ย <laughs> เดินยังไงให้โดนแค่ตัวเดียวอะ แต่นี่มันพ่นเดี๋ยวนะ ถ้ามันพ่น ไอตัวนี้พ่น ไอตัวนี้มันจะขยับมานิดนึงแล้วพ่นใช่ปะ แสดงว่าถ้าผมหยุดตรง อันนี้มันก็จะเดินเข้ามาอีกแหละ ผมลืมอ่ะ เออ
私たちを癒して。
罰を受けよ。
เนี่ยเห็นปะบางทีแม่ง hitbox ก็ไม่ตรงเว้ย
ライデンよ、好機を待て。
ตลกไหม ต้องรออีก2 turn ในระหว่างนี้ก็เดินหลบ skill ไปก่อนนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหลบได้นานแค่ไหน เดี๋ยวถ้าสีเขียวตรงนี้พ้นปะ อ้าวไม่พ้นจ้า เดินได้แค่4ช่องครับ ไม่ถ้าเดิน5ช่องเราจะได้ฮิวไง เหลืออีก1 turn ครับ
光よ集まれ。光よ、敵を打ち破れ。
来光よ、闇を打ち破れ。
โอเค
狙いは定めた。
存分に後悔しなさい。
Teleport ก่อนดีไหม ปาดมาตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อย
お導きを。
แต่ปาดมาตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ กระเบื้องเหลืองก็มีน้อย
お導きを。
อ่ะได้ครับไม่เป็นไร
雷の道で叫ぶがいい。
ไป Sure
始めて雲を貫く雷。
ช็อตมัน เบามาก เนี่ยพอมาเจอบอสใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยแต่อีฟอะนะ คือพูดก็พูดเนี่ยเห็นไหม คือ damage อะ 50% เท่าลุกเลยนะ แต่ว่าโจมตี 25 ครั้ง แล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกใช่ไหม แต่กับลุกมันไม่ใช่ไง <laughs> กับลุกเนี่ยมันได้กี่ครั้งนะ 12 ใช่ป่ะ ได้ 12 ครั้งบวก 50 เท่ากับ 600% อ๋อ แต่เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าเราผลักมันก็ไปกันคนละทางเลยนะ
存分に後悔しなさい。これが最後のチャンスです。言い残すことはありませんか？
เท่ากับว่าเราฆ่า2ตัวพร้อมกันไม่ได้แล้วเนี่ย
狙いは定めた。天衣無縫。
ตัวไหนก่อนดี ไอ้พวกเนี้ยมันจะตายต่อเมื่อแบบเราเดินวนๆมันอะมันจะตีแรงไง เพราะว่าเราได้ตีธรรมดาด้วย แต่ถ้าแบบมาหยุดแล้วก็เชนอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยแรงเว้ย
ランタンはついています。ランタンの光の下で。
อ่ะ อันนี้อย่างน้อยก็ได้ตี2ทีกระเบื้องล้น ก็ยังล้นอยู่ อ่ะ โอเค ตัวนี้น่าจะตายครับ ทีนี้เดี๋ยวหาวิธีขึ้นไปตีตัวบนอีกทีนึง
私たちを癒して。
フラッシュ。
ถ้าเหลือตัวเดียวแล้วสบายครับ
最後の一撃。
罰を受けよ。
誰も逃がさない。
อยู่นี่แหละ <laughs> ต้องรออีกกี่ turn เนี่ย เออ ไม่งั้นก็ต้องรอเนเมซิสเหมือนเดิมอะในระหว่างนี้ก็เดินเล่นเดินหัวไปก่อนครับ แต่ skill มันเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย จะเดินมาเอา heal ก็ไม่ได้นะ อ่ะ ไหนๆหลบไม่ได้แล้วก็เดินไปโดน damage มันไปเลยแล้วกันเนี่ย แต่นี่มันเกี่ยวเราไม่ได้นะ ติด อ๋อ อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวเนี่ย <laughs> อ่ะ heal ไปก่อนครับ
光よ、敵を打ち破れ。
จะบอกว่าติดอีฟ แต่อันเนี้ยโดนแน่นอนนะครับ โดนดึงไปแน่นอนอ่ะ
方向を示して。
7 turn 7 turn เราต้องรอเนเมซิสอีก2 turn ครับ ในระหว่างนี้หลบที่ไหนได้บ้าง ไม่มี <laughs> ก็มันไม่มีจริงๆอ่ะ อ่ะ
光よ、敵を打ち破れ。
รายงานตัวมาแล้วครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
雷電よ、好機を待て。
อีก turn หนึ่งครับ อ่ะ อันนี้ดึงเข้าหาตัว เดี๋ยวมาหลบหลังอีฟ จำได้ว่าหลบหลังอีฟมันจะดึงเราไม่ได้นะ แต่ว่าเวลาเรากดใช้ skill ของเนเมซิสอ่ะ มันจะทึ่มไปโดนอีฟตรงนั้นไง อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เห็นปะ
来光よ、闇を打ち破れ。
อ่ะ จะ teleport ก่อนไหม
お導きを。
ได้แค่นี้เองเหรอ teleport ไปตรงไหนดี <laughs>
お導きを。
ข้างๆแล้วกันนะ ได้ช่องเดียวอะ ไม่เพราะถ้ามาข้างบนเรากดเนเมซิสมันจะไม่คุ้มไง เพราะมันได้กระเบื้องแค่นี้เองอะ ผมว่าไม่ต้องว่ะ
存分に後悔しなさい。これが最後のチャンスです。言い残すことはありませんか？
เออ
狙いは定めた。変異無法。
ถึงไหม อ่ะ ไม่ถึง
始めていい？ランタンはついています。ランタンの光の下で。
โอเค ผมว่าจบ ถ้าไม่จบก็มีแค่เอลแดช ก็จบได้เหมือนกัน อ้าว ทำไมไม่ครบล่ะ
光よ、敵を打ち破れ。
フラッシュ。
ช
最後の一撃。
ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ยผมว่า
轟け雷鳴よ。
โอเค จบ
白夜は永遠に。
เห็นไหม ให้นาดีนเป็นกัปตัน <laughs> โอเค เคลียร์ไปอีกหนึ่ง ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง 425 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ 2 จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ 2 อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้ง 2 ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line @Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ